สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอหัวข้ออำเภอทองผาภูมิค่ะ ประวัติของอำเภอทองผาภูมินะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดกาญจนบุรี มีภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง ป่าไม้สมบูรณ์ และมีแม่น้ำแควน้อยไหลผ่านค่ะ เป็นพื้นที่ชายแดนติดกับเมียนมา ในอดีตเป็นถิ่นอาศัยของกะเหรี่ยง มอญ และชาวไทยพื้นถิ่นค่ะ ชื่อทองผาภูมินะคะ มาจากการค้นพบแร่ทองคำ เคยเป็นกิ่งอำเภอในสังขะสังกัดสังขบุรี เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ก่อนยกฐานะเป็นอำเภอเต็มรูปแบบค่ะ ปัจจุบันนะคะ ทองผาภูมิเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี เช่น เขื่อนวชิราลงกรณ์ น้ำตกผาตาด น้ำพุร้อนหินดาด อุทยานทองผาภูมิ และดอยตากสินค่ะ อาณาเขตของทองผาภูมินะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด สามพันหกร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตารางกิโลเมตรค่ะ เป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี แบ่งการปกครองเป็น เจ็ด ตำบล และ สี่สิบห้า หมู่บ้านค่ะ ทางทิศเหนือติดต่อกับอำเภอสังขบุรี และอำเภออุ้มผาง จังหวัดตากค่ะ ทางตะวันออกติดต่อกับอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี และอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอไทรโยค ทิศตะวันตกติดต่อกับตะนาวศรีหรือประเทศพม่าค่ะ ตำบลนะคะมี เจ็ด ตำบลได้แก่ ตำบลท่าขนุน มี ห้า หมู่บ้าน ตำบลปิล็อก มี สี่ หมู่บ้าน ตำบลหินดาด มี แปด หมู่บ้าน ตำบลลิ้นถิ่น มี เจ็ด หมู่บ้าน ตำบลชะแล มี เจ็ด หมู่บ้าน ตำบลห้วยเขย่ง มี แปด หมู่บ้าน และตำบลสถานิคม มี หก หมู่บ้านค่ะ คำขวัญของอำเภอทองผาภูมินะคะ น้ำพุร้อนหินดาด ตลาดอีตอง โบอ่องเจดี ราชินีปูไทย เพลินใจแควน้อย เกินร้อยภูผา งามสุดตาเขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะ และนี่นะคะเป็นแผนที่ของจังหวัดกาญที่อำเภอทองผาภูมิตั้งอยู่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสภาพทั่วไปลักษณะพื้นที่ของอำเภอทองผาภูมินะคะ อำเภอทองอำเภอทองผาภูมินะคะ เป็นอำเภอชายแดนตะวันตกของประเทศไทย มีพื้นที่กว้างที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อน ป่าไม้หนาแน่น และเป็นป่าต้นน้ำสำคัญ มีมีแม่น้ำสายหลักไหลผ่าน เช่น แม่น้ำแควน้อย และแม่น้ำดันตรี พื้นที่ติดกับประเทศเมียนมาทางด้านตะวันตกค่ะ ลักษณะพื้นที่นะคะ พื้นที่โดยทั่วไปเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนของเทือกเขาตะนาวศรี มีที่ราบแคบๆตามริมฝั่งแม่น้ำและลำน้ำต่างๆค่ะ ดินส่วนใหญ่เป็นดินป่า ดินร่วนปนทราย และมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ค่ะ เคยมีการทำเหมืองแร่ดีบุกและวูลแฟรมที่บ้านปีล็อก สภาพอากาศเย็นกว่าพื้นที่อื่นของจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากอยู่ในเขตภูเขา เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ เช่น ป่าไม้ น้ำตก เขื่อน และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ ลักษณะประชากรและกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ เนื่องจากอำเภอทองผาภูมิมีเขตติดต่อกับเมียนมา แบ่งการปกครองเป็นเจ็ดตำบล เดิมเป็นพื้นที่ป่าเขากะเหรี่ยงเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาติดตั้งถิ่นฐาน ต่อมามีมอญ ลาว ขมุ พม่า ม้ง เย้า และคนไทยเข้ามาอยู่ร่วมกัน ทำให้เกิดความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และวัฒนธรรมค่ะ เป็นเสน่ห์สำคัญของอำเภอทองผาภูมิ ด้านการเมืองการปกครองนะคะ ด้านการเมืองอำเภอทองผาภูมิ การปกครองส่วนภูมิภาคแบ่งออกเป็น เจ็ด ตำบล สี่สิบห้า หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลท่าขนุน ตำบลลิ่นถิ่น ตำบลหินดาด ตำบลสถานิคม ตำบลห้วยเขย่ง ตำบลปีล็อก และตำบลชะแลค่ะ ส่วนการปกครองท้องถิ่นนะคะ มีทั้งหมด แปด แห่ง ได้แก่ เทศบาล สี่ แห่ง ได้แก่เทศบาลตำบลทองผาภูมิ เทศบาลสถานิคม เทศบาลตำบลท่าขนุน เทศบาลลิ่นถิ่น ส่วนองค์กรบริหารส่วนตำบลนะคะ สี่ แห่งได้แก่ ตำบล เอ้ย อบต.ปีล็อก อบต.หินดาด อบต.ชะแล และอบต.ห้วยเขย่งค่ะ นี่นะคะจะเป็นตราสัญลักษณ์ของเทศบาลแต่ละตำบลนะคะ อันแรกจะเป็นเทศบาลตำบลทองผาภูมิ เทศบาลท่าขนุน เทศบาลสถานิคม และเทศบาลลิ้นถิ่นค่ะ
การศึกษาของอำเภอทองผาภูมิ อำเภอทองผาภูมิมีโรงเรียนระดับประถมศึกษาทั้งหมด สามสิบ แห่งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม รวมถึงโรงเรียนในสังกัดอื่นๆ เช่น โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และโรงเรียนเอกชน การศึกษาระดับประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กในตำบลต่างๆ เช่น โรงเรียนบ้านแก้ว โรงเรียนบ้านเขานาใน โรงเรียนบ้านโคกยาง โรงเรียนบ้านหมอพระ และโรงเรียนบ้านโป่งแดง ในส่วนของสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษา สำหรับระดับมัธยมศึกษาในอำเภอทองผาภูมิ มีโรงเรียนในสังกัดงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด จำนวน สอง แห่งครับ ได้แก่ โรงเรียนทองผาภูมิวิทยา กับโรงเรียนวิจิตรวิทยาคาร สถานศึกษาในระดับอาชีวศึกษา คือวิทยาลัยการศึกษาอาชีวะทองผาภูมิ วิทยาลัยเนี่ยเปิดสอนหลักสูตรอาชีวศึกษาต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในส่วนของการศึกษาระดับอุดมในส่วนของสถานศึกษาในระดับอุดมศึกษา ตอนนี้ทองผาภูมิยังไม่มีสถานศึกษาในระดับอุดมศึกษาครับ ความเชื่อศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม ศาสนาและความเชื่อ ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธครับ วัดในพื้นที่เป็นศูนย์กลางทางศาสนาชุมชน มีชาวกะเหรี่ยงและชาติพันธุ์อื่นๆ ที่รักษาพิธีกรรมดั้งเดิมเอาไว้ เช่น การบูชาผีบรรพบุรุษ การขอฝน และพิธีกรรมเกี่ยวกับขวัญและดวงชะตา ประเพณี เช่น สงกรานต์ จะมีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ทำบุญตักบาตร และเล่นน้ำสงกรานต์ครับ ลอยกระทง มีการจัดประดับกระทงตามแม่น้ำหรือแหล่งน้ำสำคัญในชุมชน ประเพณีชาวกะเหรี่ยง เช่น พิธีกรรมทำขวัญข้าว บวชเด็กชาย และงานเฉลิมฉลองตามฤดูกาลเก็บเกี่ยวครับ ความเชื่อศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม ในหัวข้อวัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ คือศิลปหัตถกรรม ฝีมือจากวัสดุธรรมชาติ เช่น การจักสานไม้ไผ่ เครื่องใช้พื้นบ้าน และดนตรีและการรำ เช่น เพลงพื้นบ้าน รำพื้นเมือง และการแสดงของชาวกะเหรี่ยง อาหารท้องถิ่น เน้นวัตถุดิบจากป่าและแม่น้ำ เช่น ปลา น้ำพริก และอาหารพื้นเมืองที่หลากหลาย ด้านเศรษฐกิจนะครับ เกษตรกร เกษตรกรเป็นเกษตรกิจเป็นเศรษฐกิจหลักของประชากรในพื้นที่ พืชเกษตรพืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ยางพารา มันสำปะหลัง ข้าวโพด และพืช และผักผลไม้พื้นบ้าน การทำไร่สวนในพื้นที่ภูเขาลำธารเป็นที่นิยม ด้านอุตสาหกรรม ด้านอุตสาหกรรมจะเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กและครัวเรือน เช่น แปรรูปไม้ ผลิตเครื่องจักสานไม้ไผ่ และแปรรูปผลผลิตจากเกษตรกรรมนะครับ และมีธุรกิจท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ เช่น โรงแรม รีสอร์ท และร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว ด้านเศรษฐกิจ การค้าขายและบริการ เช่น ตลาดท้องถิ่น ตลาดท้องถิ่นของทองผาภูมิ เช่น ตลาดทองผาภูมิ ตลาดอีตอง เป็นศูนย์กลางการสำคัญ กิจกรรมบริการสนับสนุนการท่องเที่ยว เช่น ไกด์นำเที่ยว ร้านของที่ระลึก และบริการเช่าเรือครับ ด้านสาธารณสุขของอำเภอทองผาภูมิ คือ โรงพยาบาลและสถานบริการและสถานพยาบาล โรงพยาบาล เช่น โรงพยาบาลทองผาภูมิ เป็นโรงพยาบาลขนาดกลาง ให้บริการรักษาพยาบาลทั่วไปและฉุกเฉิน และศูนย์สุขภาพชุมชนหรือรพสต ประจำตำบลหลายแห่งในบริในอำเภอทองผาภูมิ ให้บริการปฐมภูมิ เช่น การตรวจสุขภาพพื้นฐาน วัคซีน และการให้คำปรึกษาสุขภาพ ด้านการนันทนาการ ด้านการนันทนาการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทางเชิงธรรมชาติครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์ ล่องเรือชมวิวธรรมชาติและตกปลา น้ำตกไทรโยค น้ำตกห้วยขมิ้น เดินป่าและเล่นน้ำครับ น้ำพุร้อนหินดาด มีจุดเด่นที่แช่น้ำพุร้อนเพื่อผ่อนคลาย ด้านนันทนาการอีกอย่างคือ คือกิจกรรมนันทนาการกลางแจ้ง การเดินป่าและปีนเขาในพื้นที่ป่าเขาครับ เช่น การแคมปิ้ง ปิกนิกตามอุทยานและพื้นที่ธรรมชาติต่างๆครับ ด้านนันทนาการอีกอย่างก็คือ กิจกรรมเชิงวัฒนธรรมและชุมชน วิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงและงานประเพณีท้องถิ่น เยี่ยมชมตลาดท้องถิ่น เช่น ตลาดอีต่อง เพื่อชิมอาหารพื้นบ้านและเลือกซื้อของที่ระลึกครับ
ด้านสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติในทองผาภูมิ มีเขื่อนวชิราลงกรณ์ จุดชมวิว ล่องเรือตกปลา มีน้ำตกห้วยขมิ้นนะคะ น้ำตกหลายชั้นอยู่ในกลางป่าขาว สถานที่ต่อไปคือ น้ำพุร้อนหินด่าน เป็นน้ำพุร้อนสำหรับผ่อนคลาย ต่อไปเป็นอุทยานแห่งทองผาภูมิ เอาไว้เดินป่าดูสัตว์และจุดชมวิวบนภูเขาค่ะ ตลาดอีต่องเป็นจุดชมวิวสำหรับชาวที่ซื้อของพื้นเมือง หมู่บ้านชาวกะเหรี่ยง เรียนรู้ประเภท ประเพณี วัฒนธรรม และ งานหัตถกรรมค่ะ โบอ่องเจดีย์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวกะเหรี่ยงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรม เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวอื่นๆ คือการล่องแพในแม่น้ำแควน้อย แคมปิ้งและปิกนิก ในป่าเขา ถ่ายภาพจุดชมวิวธรรมชาติและภูเขาค่ะ ต่อไปเป็นด้านบุคคลสำคัญนะคะ บุคคลสำคัญของอำเภอทองผาภูมิ บุคคลเป็นพระวิสุทธิรังสี หลวงพ่อเปียก ตำแหน่งอดีตเจ้าผู้อดีตเจ้าผู้เอาผู้ ผู้ วัดท่าขนุน ผู้เจ้าอาวาสวัดท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ บทบาททางศาสนานะคะ เผยแพร่พระพุทธศาสนาแก่ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน เป็นพระนักพัฒนา สร้างศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้รับความเคารพศรัทธาจากชาวทองผาภูมิและพื้นที่ใกล้เคียง บทบาทชุมชน ส่งเสริมการพัฒนาวัดท่าขนุนให้เป็นศูนย์กลางจิตใจ สนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้ท้องถิ่น มีบทบาทเชื่อมโยงชุมชนชาวไทย มอญ กะเหรี่ยง คุณค่านะคะ เป็นต้นแบบพระสงฆ์ผู้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อศาสนาและสังคมค่ะ